อย่างแรกเลยคือดีใจมากที่ได้มาเจอกับหลาย ๆ คนนะครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้มีอีเวนต์หรืออะไรเงี้ยที่ได้เจอกับแฟนๆเลยพอครั้งนี้มาเนี่ยเห็นคนแล้วมันแบบโอ้โหแบบที่หายคิดถึงมากเลยครับก็ดีใจมากที่คนมาแล้วก็ถือว่าเป็นงานที่ได้มาทำบุญร่วมกันเนอะคือแบบ หลาย วาระโอกาสเลย ตั้งแต่ทำบุญช่วงปีใหม่ส่งท้ายปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบงานช่วยเหลือกับผู้ป่วยที่ประสบ โรคโควิด -19 ด้วยอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าอยากให้ทุกคนได้มาร่วมบุญนี้กันเยอะๆครับ
วันนี้เอาอะไรมาประมูลคะพี่
ครับของผมก็อาจจะเป็นเหมือนทุกคนครับคือเป็นหมวกครับแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีลวดลายที่ไม่เหมือนกันตามแต่ skill ของศิลปะแต่ละคนอะไรเงี้ยครับก็ของผมก็จะเป็นหมวกที่วาดรูปใบ clover ไว้ครับเป็นใบ clover ที่มี4ใบก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีครับผมหรือว่าจะมองเป็นนกก็ได้ก็คือเป็นสัญลักษณ์แห่งความแบบอิสระอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นว่าคนมามูลเยอะด้วย
โอ้ยขอบคุณมากๆนะครับก็
เป็นยังไงบ้างคะพี่เจ
ดีใจครับเพราะรู้สึกว่าการได้ทำความดีด้วยกันเนี่ยผมว่ามันอิ่มใจนะที่เราได้แบบ กับแฟนๆเนี่ยได้มีโอกาสได้ร่วมทำสิ่งดีๆด้วยกันอะไรเงี้ยก็คือการบริจาคช่วยผู้ด้อยโอกาสอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะได้ค่ะงั้นถามถึงเรื่อง fan meeting บ้างค่ะหลายๆคนลุ้นอยากจะเจอพี่เตใน fan meeting แล้ว
ไม่พูดผมจะไม่พูดออกมาครับเพราะครั้งที่แล้วพูดปุ๊บเลื่อนเลย อันนี้รอแบบ official announce เลยครับผมซึ่ง
อ่า
อุ้ยไม่เอาไม่พูด soon soon ใช้ว่า soon
อ่า
ไม่ได้พูดออกไปละ
แต่ว่าก็มีการเตรียมเขาเรียกว่าเตรียมร่างกายเตรียมอะไรพร้อมในช่วง
ยังไม่ได้เตรียมนะแต่ว่าใกล้จะเตรียมแล้วครับผมก็เดี๋ยวรอพักผ่อนปีใหม่ให้เต็มที่ก่อนแล้วก็จะเตรียมแล้วครับ
แต่ว่าเรียนร้องเพลงอะไรต่างๆพี่เตเทพอยู่แล้วไม่ต้องเตรียมเยอะ
ช่วงนี้คือก็ พักเรียนไปก่อนเพราะว่ามีงานหลายๆงานอย่างเช่นกองละครที่เปิดเพราะว่าหลายๆกองก็รีบถ่ายนะเพราะว่าเราปิดไปนานแล้วก็ละครที่แบบอัดอั้นไว้ไม่ได้ออนเนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนช่วงนี้ก็จะแบบไปหนักที่ละครมากกว่าอะไรเงี้ยก็เลย เดี๋ยวรอละครจบแล้วเราก็จะได้มา up skill ในเรื่องของคอนอะไรกันอีกทีอุ๊บพูดอีกแล้ว
อย่างปีนี้จริงๆสัดส่วนของงานแสดงกับอย่างร้องเพลงพี่เตก็ไปได้ดีมากๆเลยจะมีเพลงอีกไหมคะ
ขอโทษนะครับ
เพลงค่ะ
อ๋อ อยากมีนะครับผมเริ่ม enjoy กับการร้องขึ้นแล้วอะไรก็สนุกดีแต่ก่อนจะรู้สึกเกร็งมากขึ้นแต่เดี๋ยวนี้ก็แบบก็รู้สึกดีขึ้นแล้วเริ่ม enjoy ขึ้นเลยก็ถ้ามีโอกาสก็อยากทำครับ
แต่ว่าปีนี้สัดส่วนหลักยังเป็นละครอยู่
ใช่ครับก็จะเป็นงานพิธีกรกับงานละครครับก็จะออกรายการมีรายการของตัวเองแล้วก็มีแบบเป็นละครอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ได้ค่ะงั้นพันปีใหม่ละคะปีนี้จะไปไหนคะ
ก็คงไปหาญาติเนี่ยแหละครับผมกลับไปที่เชียงใหม่ครับก็คิดว่าถ้าไม่มีงานช่วงท้ายปีก็อาจจะอยู่ยาวเลยเพราะคุณย่าไม่ค่อยสบายแล้วคุณย่าก็อยากเจอหลานๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าจะไปอยู่กับย่า
จะมีเมนูเด็ดอะไรมาฝากแฟนๆไหมคะกับคุณยาย
โอ้ย เยอะเลยครับก็เดี๋ยวรอดูกันผมว่าเพราะคุณย่าทำอาหารอร่อยหลายเมนูมากแล้วก็บางทีเราต้องคิดว่าเอ้ยอยากทำเมนูไหนให้แบบให้แฟนคลับได้แบบแชร์สูตรกันอะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะงั้นฝากความคิดถึงถึงแฟนๆนิดนึงค่ะ
ครับก็ช่วงนี้นะครับ ไม่ได้มีโอกาสเจอกันเท่าไหร่ก็ถ้า เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะมีเวลาก็มาพูดคุยกันได้ในช่องทางโซเชียลกันก็ได้นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งประมาทนะเพราะว่าเชื้อโรคมันก็ยังมีอยู่ก็อยากให้คนรักษาสุขภาพนะครับแล้วก็เที่ยวปีใหม่ให้สนุกนะครับเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนมีภูมิคุ้มกันที่สูงรับฟ้าครับผม